แล้วคุณครูเวลาไปนั่งหาคุณครูให้ทำยังไง
พูดจริง
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอนเย็นนะคะ วันนี้เบลไม่ได้เปิดร้านนะทุกคนเบลมารับพี่อดินที่โรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะพาไปตัดผมนั่นเอง แล้วก็มาซื้ออุปกรณ์ไปทำพาน เพราะว่าปีนี้พี่อดินได้เป็นตัวแทนในการถือพานไหว้ครูนะคะ ห้องพี่อดินอยู่ป 2/1 ใช่ไหมแล้วคุณครูเลือกนักเรียนมาไหว้ครูน่ะประมาณ4คู่นะคะ ก็พี่อดินก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะเวลาที่ทำพานน่ะสำหรับเด็กป.1 เด็กประถมอะไรเงี้ยยังออกบ้านไม่เป็นหรือไปชุมนุมกับเพื่อนไม่เป็นอย่างเงี้ยก็จะให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ แต่ถ้าเขาโตอีกสักนิดอย่างเช่นอยู่ป.4 ป.5 หรือไม่สิก็ต้องเป็นป.5 ป.6 เนาะหรือป.6 ม.1 ม.2 เงี้ยก็จะเริ่มแบบว่าอยากมีเพื่อนอยากไปทำเองอยากไปทำกิจกรรมกับเพื่อนกับเย็นๆอะไรอย่างนี้นะทุกคนเนาะแต่ช่วงนี้ก็เป็นเราที่จะต้องทำให้ลูกนะคะ ไม่เกินป.3 หรอกเบลว่าเนาะเด็กๆเขาก็เริ่มอยากมีสังคมแล้วนะคะเบลก็พาเด็กๆไปซื้ออุปกรณ์ไปซื้อดอกไม้ไปซื้อ อุปกรณ์หลายๆอย่างที่จะมาทำพานนะคะ แล้วก็ วันเสาร์นี้ก็จะเป็นวันเกิดของพี่อดินนั่นเองเนาะเบลก็จะจัดงานวันเกิดให้ลูกที่โรงเรียน เพราะว่าพี่อดินเนี่ยบอกเบลว่าหนูก็อยากวันเกิดหนูหนูก็อยากเอาเค้กไปที่โรงเรียนเหมือนกัน เพราะว่าทุกๆครั้งที่ เพื่อนเกิดอย่างเงี้ยก็จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะมีเค้กไปกินกับเพื่อนๆที่โรงเรียนไปเป่าเค้กกับเพื่อนๆที่โรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะเบลก็เลยสั่งทำเค้กไว้ให้ ลูกพี่ลูกน้องของพี่เตยนะคะแกรับทำเค้กเนาะอยู่บ้านกกขอพี่อ่อนค่ะผู้ไปได้ที่ฮู้จักกับสิฮู้จักนะคะ เพราะว่าพี่อ่อนรับทำเค้กวันเกิดอุ้ยน้องอนาอยู่ที่โรงเรียนวัดบุรพารามได้กินบ่อยทุกคน แล้วก็ ที่โรงเรียนพี่อดินก็น่าจะได้กินบ่อยนะคะ แล้วก็เบลเองก็สั่งทำเค้กไว้ให้พี่อดินแล้ว แล้วพี่อดินก็บอกว่า หนูขอเป็นชุดเฟรนช์ฟรายได้ไหมอุ้ยเอาเรียกลายแห้งลูกข่อย รีดมาแบบว่าเป็นกระดาษ A4 เต็มแน่นเอียดทุกคนขาออเดอร์มาหลายแห้งเนาะก็จะมีชุดเฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตไก่ป๊อปอะไรอย่างงี้ให้หนูได้ไหมเหมือนที่แม่เอาไปแจกช่วงปิดเทอม ตอนนั้นอ่ะมีพี่ FC มาอุดหนุนร้านเบลตอนที่ช่วงเปิดใหม่ๆนะคะ พี่ๆก็อุดหนุนแล้วก็ให้เบลเอาไปแจกให้เด็กๆในรอบหมู่บ้านนะแล้วก็ เบลก็เลยบอกว่างั้นรอบนี้เดี๋ยวเบลเอาไปแจกที่โรงเรียนพี่อดินด้วยนะคะ ช่วงปิดเทอมแล้วก็ของน้องอนาด้วยนะคะ พี่อดินเขาก็เลยอยากได้แบบนั้นเบลก็เลยจัดมาให้ แล้ววันนี้ก็เป็นวันพุธด้วยนะทุกคนมีตลาดคลองถมที่โรงเรียนวัดที่น้องอนาเคยเรียนนั่นแหละเบลก็พาเด็กๆไปจ่ายตลาดด้วย ก็ได้มาหลายอย่างทั้งโอเอซิสนะทุกคนแต่ถ้าเราปักดอกไม้น่ะมันจะเอาโอเอซิสเนี่ยไปแช่น้ำไว้เนาะนี่เป็นพานที่น้องอดินเลือกนะเบลบอกว่าเอาอันเล็กได้ไหมเขาบอกว่าไม่หนูจะเอาอันใหญ่เอาอันใหญ่กับอันใหญ่ <laughs> บัดทีนี้ส่วนน้องอนาไม่ได้ถือพานกับพี่เนาะก็ใช้เป็นพวงมาลัยแทนนะคะ ทุกคนค่ะก็ได้ทั้งธูปเทียนเพราะพานผู้ชายก็เป็นพานธูปเทียนพานผู้หญิงก็จะเป็นพานดอกไม้นุ้ยขึ้นหอดจากของตอนที่ว่าอยู่ป.6 ทุกคนค่ะไปเก็บดอกไม้ไหว้คู่กับผู้บ่าวว้ายปั่นจักรยานไปทุกคนโหลดขึ้นอย่างนี้เก็บดอกไม้อ้อมบ้าน <laughs> ฉะนั้นโหลดกลับบ้านประมาณ2 ทุ่มคุณตาคุณยายไม่ดุเพราะว่าไปทำกิจกรรมนี่แหละเป็นอีหยังที่ถือใจเบลมากเพราะว่าได้กลับดึกเป็นครั้งแรกทุกคนปะนะ <laughs> นึกถึงทีไรแล้วมันแบบอุ้ยมันดีมากรักแรกแย้มทุกคนว่าตอนนี้มึงดูความรักมันเป็นไงกินได้บ่ขมบ่จื้อบ่หลาบบ่บ่บ่จื้อบ่หลาบพุ่นแล้ว <laughs> ตอนที่เบลไปซื้อของนะคะ พอดีซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วทีเนี้ยขับรถมาจะถึงบ้านกุดแห่แล้วทุกคนฝนมันตกลงมาบักแฮงเบลก็เลยจอดรถนะคะ แล้วก็เอาผ้าม่านกางเขาลงเบลเอาใส่ผ้าม่านที่มันเป็นกันสาดสีใสๆที่เบลซื้อมาใส่ตั้งแต่ปีแรกที่ว่าเราย้ายมาอยู่ที่นี่เนาะเพื่อที่จะไม่ให้เด็กๆเปียกนะคะเบลก็จอดรถแล้วก็เอากันสาดนะลงค่ะเด็กๆก็ไม่เปียกเบลก็เปียกประมาณครึ่งหนึ่งเนาะก็เปิดให้อากาศถ่ายเทด้วยพี่อดินนอนหลับทุกคนขาเมื่อยหลายฝนกระตกน้องอนานอนกลางวันกับคุณครูเรียบร้อยก็คุยกับเบลมาสุดทางฝนก็ตกเวลาที่ฝนตกอ่ะเบลเอากันสาดลงแต่เบลไม่ขับแรงนะทุกคนแต่ถ้ามันมีลมแรงๆหรืออะไรเงี้ยเบลก็จะจอดรถแล้วก็หาที่หลบฝนก่อนแต่ถ้ามันตกธรรมดาไม่มีฟ้าลงฟ้าร้องอะไรเบลก็จะขับไปต่อเนาะวันนี้ก็ตกธรรมดาอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละพอมาถึง ทางจะเข้าหมู่บ้านฝนไม่ตกทุกคนพอถนนแห้งเลยแต่มืดครึ้มมาพอมาถึงบ้านเท่านั้นแหละฝนเทลงมาแบบจัดเต็มมากแต่ลูกเบลไม่เปียกเลยเพราะว่าราชรถของเบลปิดแน่นอย่างดีถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะมีกันสาดเนี่ยมันกันลมได้ด้วยนะทุกคนแต่หน้าหนาวไม่เท่าไหร่ใช้ผ้าห่มแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวก็โอเคแล้วแต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยทุกคนคือถ้าสมมุติว่าเสาร์อาทิตย์พาลูกไปเซเว่นหรือไปส่งของต้องมีกันสาดทั้งนิดนึงหน้าร้อนไม่เป็นไรหน้าร้อนแป๊บเดียวเนาะทุกคนเขาไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วก็ช่วงปิดเทอมเด็กๆก็ไปซัมเมอร์อย่างเงี้ยก็ไม่เท่าไหร่นะคะแล้วตอนนี้พี่อดินกับน้องอนาก็นั่งรถรับส่งแล้วหน้าหนาวหน้าฝนหน้าอะไรนี้ไม่ต้องกลัวเบลก็มีติดรถไว้บ้างเผื่อว่าเราขับรถมากลางทางฝนมันตกเนี่ยแหละเบลก็จะติดไว้พอ ไม่ได้ไปไหนเบลก็เก็บให้มันมัดให้มันเข้าที่เข้าทางไม่ได้เกะกะเวลาที่เราขับรถมองซ้ายมองขวามันจะได้มองเห็นเบลซื้อของมาเยอะมากทุกคนวันนี้มีทั้งผลหมากรากไม้เงาะกำลังมาแล้วก็ลิ้นจี่จัมโบ้ก็มาทุกคนค่ะเบลก็ซื้อมา2มัดเลยแล้วก็แบ่งไว้เพื่อที่จะไปใส่บาตรด้วยนะคะเอาไว้ซีสุดนะเพราะว่าพระที่เดินผ่านหน้าบ้านเบลมีพระสี่องค์สี่รูปนะคะทุกคนค่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็อันที่เรากินเราก็เอาไปแช่เบกกิ้งโซดาสักหน่อยล้างสักหน่อยเฮาบ่ได้กินเปลือกมันดอกแต่ว่าก็ล้างนะจ๊ะก็เอาไปแช่เบกกิ้งโซดาแล้วเบลก็ได้บรอกโคลีแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะข้าวโพดเล็กๆเนาะทุกคนแล้วก็เห็ดมาด้วยแล้วก็อุปกรณ์ที่เบลจะใช้ยำพรุ่งนี้นะคะที่จะเปิดร้านเขาก็ซื้อมานำเนาะได้ขนมจงขนมจีนมาด้วยวันนี้ก็จะทำผัดกะเพราให้ลูกแต่ว่าจะใส่บรอกโคลีเข้าไปด้วยนะคะได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาหมึกมาด้วยนะคะอยากกินนะเวลาที่ไปตลาดวันพุธทีไรนะถ้าเจอปลาหมึกกับกุ้งที่มันสดๆมันอยากซื้อมากเลยนะทุกคนถ้าสดนะมันจะหวานมากแต่แถวบ้านเบลอ่ะมันไกลจากทะเลเนาะทุกคนอย่างน้อยมันก็ต้อง ใส่ยาหรือน็อกความเย็นมามันความสดมันก็จะหายไปแล้วแหละแต่มันก็จะมีบ้างนะคะที่จะให้เรากินเนาะเบลก็จะแบ่งครึ่งนึงเอาไปใส่ตู้เย็นอีกครึ่งนึงเราก็เอามาทำกินนะคะเฉพาะกุ้งอย่างเดียวนะคะทุกคนค่ะส่วนปลาหมึกเบลไม่ได้ซื้อมาหลายเพราะว่าเด็กๆเขาไม่ชอบเด็กๆไม่กินเลยเนาะอยู่ตอนอยู่ที่นู่นนะพี่เอทำให้กินดีดีเนาะใครบอกคิดถึงพี่เอนี่เด้อมาฟังเด้อพี่เอมี FC บอกว่าคิดถึงพี่เอนะเบลก็คุยกับพี่เออยู่เรื่อยๆนะคะเวลามีถ้าแบบว่าเฮ้านี่ก็เฮ็ดงานเนาะพี่เขาก็เข้าใจแล้วก็เห็นกันในออนไลน์โทรมาหากันบ้างอะไรไม่ได้แบบว่าหนีหายไปไหนนะคะเพื่อนๆก็อยู่เหมือนเดิมเนาะทุกคนเนาะจัดกับข้าวไว้เรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าเด็กๆกินซูชิด้วยวันนี้แล้วก็มีเคบับกินเคบับเบิร์ดผู้ละอันซูชิ50 บาททุกคนค่ะเบลได้กินน้ำสองข้ามลูกกินส่วนสองคนมาลุ่มปุ้มปั้มอยู่ห้องรถเบลก็มีหน้าที่ขับรถอย่างเดียวอิ่มแล้วก็นอนหลับบัดที่นี่พอมาถึงบ้านก็เล่นตามอัธยาศัยเนาะเบลก็เลยถามว่าหิวข้าวหรือยังเขาบอกว่ายังแต่ว่าเบลก็ต้มพวกบรอกโคลีอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไว้เรียบร้อยพอถึงเวลาก็ผัดเลยนะคะในเวลาที่เฮารอลูกเล่นหรือว่าเขายังไม่ทันหิวนะเราก็มาทำพานกันก่อนนะคะทุกคนค่ะ พานที่เบลจะทำเนาะทุกคนเบลก็คิดตอนแรกเบลไปซื้อของนะที่ร้านดอกไม้ที่เบลไปซื้อโออิชิน่ะเขาก็รับทำพานเหมือนกันเนาะทุกคนแต่ว่าพานอันเล็กที่เขาทำปักดอกไม้ให้น่ะประมาณ300แล้วก็ พานใหญ่นะ500ทีนี้เบลซื้อพานมาแล้วแต่เบลไปถามร้านน่ะทีหลังเนาะก็เลยแบบว่าอ๋อเราซื้อพานมาแล้วเราซื้อแค่โออิชิดีกว่าเบลก็เลยซื้อโออิชิมาสองก้อนนะคะทุกคนค่ะแล้วทีเนี้ยเบลก็ไปถามดอกไม้มีไหมดอกไม้มันก็ไม่มีทุกคนมีแต่ดอกอะไรสักอย่างนี่แต่ดอกเล็กๆมันก็บ่สวยเนาะเบลอยากได้ดอกเบญจมาศดอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะสีงามแต่ว่ามันไม่มีเบลก็เลยคิดใหม่ว่าเบลไปดูเขาในอินเทอร์เน็ตในอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกคนเห็นเขาเอาลูกอมมาทำเป็น พานแล้วก็เขาก็ใส่ริบบิ้นใส่ดอกไม้อะไรเข้าไปด้วย แต่เบลคิดว่าถ้าเราเอามาปักปักเฉยๆอ่ะแล้วทำให้มันเป็นวงกลม แล้วทีนี้เอาธูปไว้ด้านบน แล้วก็ใส่โอริโออะไรเงี้ยเบลไปเห็นโอริโอเห็นขนมอะไรเบลก็นึกภาพไป แล้วก็จินตนาการไปแล้วก็ซื้อมาไม่รู้จะทำได้ไหมนะทุกคนก็ตัดโอเอซิสบางก่อน ได้อุปกรณ์มาแล้วแหละ ไม่รู้ทำออกมาแล้วมันจะสวยไหมธูปเทิมอย่างเงี้ยเบลก็ปักไว้ ตอนแรกว่าจะคิดในใจแบบถ้าเอารูปล้อมเทียนมันจะเห็นเทียนไหมวะทำไมเบลไม่คิดนะว่าทำไมเราไม่เอาเทียนล้อมรูปเออไม่ใช่เทียนเออเทียนล้อมธูปไม่ใช่รูป <laughs> เออประมาณนี้นะ เราก็อยากแบบว่าทำให้มันสวยๆเนาะทุกคนเบลไม่ได้ทำพานมานานแล้วนะ ขนาดเรียนปวช ปวสอะไม่แน่ใจว่าได้ทำหรือเปล่าค่ะแต่เมาทุกคนค่ะไม่รู้ใครทำล่ะ เพราะว่าเรียนบัญชีช่วงที่เบลเรียนน่ะในห้องนั้นน่ะ ตอนแรกเขาแบ่งเป็นสองห้องเนาะเวลาเรียนหนังสือ แต่ทีเนี้ยห้องนึงมีประมาณ10กว่าคนอีกห้องนึงมี20คุณครูก็เลยจับใส่กันเลยนะคะ ทุกคนค่ะในห้องนั้นก็มีหลายแห้งนะก็เลยมีอยู่ห้องเดียวบัญชีห้องนั้น เวลาทำพานไหว้ครูนะอุ้ยม่วนคือหยังนี่ทุกคนค่ะ แล้วมีแต่ผู้สาววันนี้ว้ายโหลดคือหยังแซวแซวอยู่เบลก็บ่รู้ว่าเบลช่วยเหลือเพื่อนอีหยังบ่รู้แต่ว่าเชิญอย่างเดียวประมาณนี้เลย เมาแบบที่นี่เว้ยทุกคนขาจำแทบไม่ได้สติแตกเมาแล้วก็หัวกากาไม่ไหวรับตัวเองไม่ได้นึกถึงตอนนั้น เพื่อนๆมาดูก็จะไปอีนี่จิมกะเบลเนี่ยแหละผู้หนึงน่ะเลิศก็มู <laughs> แต่ว่าจำได้ไม่ได้ตอนนั้นเมาหรือไม่เมาเบลไม่รู้หรอกทุกคนรู้แต่ว่าอ่ะมันน่าจะทำอย่างนี้ อันนี้มันน่าจะเอาใส่อย่างนี้นะทุกคนเพราะว่าเบลไม่ได้เอาโออิชินะไปแช่น้ำเพราะว่าถ้าแช่น้ำมันจะหนักเกินไปใส่ลูกอมไปก็จะหนักเดี๋ยวพี่อดินถือไม่ไหว แล้วพี่อดินเลือกอันใหญ่ด้วยนางไม่เลือกอันเล็กเบลบอกว่าอันเล็กดีไหมลูกไม่เอาหนูไม่เอาหนูจะเอาอันนี้อ่ะจัดไปใครสักกูมาซื้อผู้เดียวสูพาลูกมานำแล้วเฮ้ยแต่มันเรียกหลาย <laughs> นะจ๊ะหลายเลี้ยงแห้งยิ่งโตขึ้นอ่ะเขาก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองนะเด็กๆอ่ะทุกคน เวลาที่เราถามว่าชอบอันนี้ไหมอย่างเรามองว่ามันสวย แต่ลูกมองว่าไม่สวยอ่ะลูกเรามองว่ามันนี้ดีนะลูกไม่ อันนี้พอดีนะลูกเขาก็จะโต้แย้งเราไปเลยว่าชอบประมาณนี้ อย่างหนูอยากได้ประมาณนี้อ่ะเบลก็เลยว่าเออเอาแบบนี้กับแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะก็เลยคิดว่าเออถ้าทำแบบนี้มันจะไม่หนักมากก็เลยไม่ได้เอาโออิชินะไปแช่น้ำนะทุกคนเขาก็เลยเอาหนังยางนะรัดไว้ แล้วก็จะมีไม้เสียบลูกชิ้น <laughs> ในร้านเบลนี่แหละเบลก็เลยเอามาปักไว้เพื่อที่จะให้อยู่ แล้วก็เอาหนังยางรัดอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้มันโยกนะคะ แล้วก็เอาเขาเรียกอะไรนะ ที่มันเป็นเบลเอาไปแพ็คของอ่ะสีใสๆน่ะทุกคนนั่นแหละเบลก็เอามาติด แล้วก็เอาเหมือนทำให้มันเป็นเข็มขัด แล้วก็เอามาล้อมกับเทียนก็คือโอริโอนั่นแหละทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าสวยไหมนะเบลก็จินตนาการไป แล้วก็คิดว่าลูกอมอันเนี้ยเป็นดอกไม้แล้วกันนะทุกคนเขาก็เอามาปักเลยนะคะที่เบลคิดนะ ถ้าแบบซื้อดอกไม้มันก็สวยเหมือนกันแหละ แต่ว่า ถ้าเป็นลูกอมหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะลงทุนเยอะกว่า แต่มันได้กินด้วยนะทุกคนนะมันได้กินด้วยเบลบอกพี่อดินอยู่ว่าให้เอาไปแบ่งเพื่อนๆด้วยเวลาที่แบบว่าเขาทำพานเสร็จแล้วก็คงจะแบ่งแหละคุณครูก็คงจะแบ่งให้นั่นแหละทุกคนถึงไม่บอกคุณครูก็ทำอยู่แล้วเนาะแล้วก็เบลก็บอกพี่อดินว่าแบ่งให้เพื่อนนะคะเนี่ยปักไปพวกนี้ก็จินตนาการไปได้ทุกคนหาเทียนก็ไม่เจอทีนี้คุณเอ้ย <laughs> เบลซื้อลูกอมอันเนี้ยมาห่อละ45 บาทนะเพราะว่าเบลก็มีร้านค้าที่ว่าเบลไปซื้อของมาขายอยู่แล้วนะคะมันก็จะเป็นร้านทรงเนาะเข้าไปซื้อจังเสียอ่ะมันก็โอเคมันก็ไม่ได้อะไรมากมายก็เฮ็ดไปให้เด็กน้อยกินน้ำนะคะวันเกิดพี่อดินด้วยนะคะเฮาเป็นตัวแทนกะให้ลูกเนาะทุกคนค่ะตอนเป็นเด็กอ่ะเบลก็อยากจะจัดเต็มมากเลยนะเวลาที่แบบว่า มีงานอะไรต่างๆใส่ชุดใส่หยังเนี่ยเบลก็อยากมีผู้ปกครองที่แบบว่า support เรามากเราก็อยากเต็มที่กับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยในตอนนั้นที่เบลเป็นเด็กนะแต่ว่าคุณตาเบลอ่ะแกก็เป็นคนบริหารครอบครัวเนาะทุกคนสิหยิบยื่นเงินออกไปทางอื่นกับบ่ได้เพราะว่าต้องเก็บเงินไว้ทำนาเพราะว่าถ้าไม่มีทุ่งนาเราก็ไม่มีข้าวกินอย่างน้อยไม่มีกับข้าวเรามีข้าวกับเกลือกินข้าวกับกล้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณตาเบลก็จะพูดอย่างนี้มันก็ไป support เราตรงนั้นไม่ได้นะคะแต่ถ้าพี่เตยมาอ่ะพี่เตยมาจากกรุงเทพจริงๆเพราะพี่เตยไปเรียนที่กรุงเทพมากับป้าอย่างเงี้ยอ่ะเฮาก็สิได้แต่งตัวสวยจำได้เลยว่าพี่เตยบอกว่าอยากให้เบลไปรำไปแต่งตัวสวยๆเบลไม่อยากไปเบลอยากไปเรียนอย่างเดียวทะเลาะกันยิ่งใหญ่แต่พี่เตยก็จับเบลแต่งตัวใส่ชุดนางรำไปรำเอียงสักอย่างเลยใส่เสื้อสีส้มโอ้ยรำกับกระเตอกระเติงมือกันใหญ่ๆซะละ <laughs> แต่ว่าก็ไปแต่พี่เตยก็ถ่ายรูปไว้อะไรเงี้ยอยากให้น้องไปอุ้ยทุกคนเบลอยู่กับพี่เตยเนี่ยพี่กับน้องเนาะก็อุ้ยเบลน่ะมึนคืออย่างนี้เด้ทุกคนขามึนมึนแต่เด็กหน่อยนะมันพูดไม่รู้ความเลยแหละเหมือนน้องอนาตอนนี้แสบมากทุกคนวันหนึ่งอ่ะเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมพี่อดินเขาทำการบ้านเสร็จหรือทำอะไรเสร็จเขาก็จะเล่นโทรศัพท์เขาเนาะทีเนี้ยน้องอนาเหมือนหมั่นเขี้ยวพี่อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนวิ่งไปเนาะทีเนี้ยแล้วก็ไปหยิบดึงโทรศัพท์ออกจากมือพี่อดินแล้วก็วิ่งหนีแล้วก็ไปวางไว้ไกลๆพี่อดินก็เดินมาฟ้องเบลทั้งร้องไห้โอ้ยลูกข่อยแต่ละเมือแต่ละเว้นมาบทบาทได้เบลก็บ่รู้แหละแต่ว่าบทที่ลูกให้เราก็คือเป็นกรรมการอย่างเดียวเดี๋ยวมามามาอยู่อย่างเงี้ยทุกคนบางครั้งเบลอุ้ยเจ็บคอเบลห้องจนว่าเจ็บคอ กว่าจะโตเนาะทุกคนมีกันอยู่สองคนนี่ก็โอ้ยมันบางทีก็รักกันบางทีก็กอดก็หอมกันบางทีก็เล่นกันไปตามภาษาเนาะเบลอยู่กับพี่เตยก็เหมือนเห็นอันนาอยู่กับพี่อดินนั่นแหละเบลก็แสบคือกันละก็อันนาเปรียบพี่เตยก็จะเป็นคนนิ่งๆเหมือนอดินนั่นแหละทุกคนค่ะแต่ว่าเวลาโมโหเนี่ยเอาแท้ได้เยเตย <laughs> เฮียข่อยอีเลยเด้อทุกคนค่ะเบลย่านเด้เบลกลัวพี่นะทุกคนแต่ว่าเบลก็ดื้อนั่นแหละมันก็ประมาณนั้นแต่ว่าเฮาก็ฮักกันจนว่าทุกวันนี้มันก็ยังดื้อนะทุกคนค่ะเยกระดาข่อยคือเก่า พูดไปพูดมาเบลก็ทำพานเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนั่งปักอยู่ตรงนั้นนะโอ้ยสนุกสนานมากเนาะทำพานเสร็จเรียบร้อยเบลก็มาทำกับข้าวให้ลูกลูกบ่ทันหิวหรอกแต่ว่าแม่นี่หิวแล้วนะคะเออน้ำตาลตกแห้งเมียเมียเมียบ่ไหวต้องกินนะคะเบลก็จะผัดกะเพรากุ้งให้เด็กๆก่อนนะกุ้งเนี่ยเบลเอาไปตัดเป็นหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำมันยังจะบ่ได้อันตัดยากนะคะทุกคนค่ะก็คือซอยซอยซอยชิ้นเล็กๆแล้วก็ผัดผัดผัดกะเพราเลย เด็กๆเขาก็ชอบนะทุกคนแล้วอันนาเนี่ยไม่ค่อยชอบกินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวเขาจะมีแบบพวกผักพวกบรอกโคลีมีเห็ดอะไรเงี้ยข้าวโพดเขาจะชอบมากทุกคน เบลก็จะซื้อมาใส่แล้วก็ผัดผัดผัดใส่เข้าไปแบบนี้ใส่น้ำหลายๆเนี่ยเพราะว่าเอาไปโรยกับข้าวมันอร่อยนะคะ เด็กๆก็จะมักแบบนี้เนาะส่วนของเราเราก็จะผัดรวมเลยกุ้งกับปลาหมึกผัดกะเพราเฮาก็จะจัดเต็มเลยนะคะ แบบยิ่งใหญ่แห้งเพราะว่าหิวค่ะ ทุกคนค่ะกระเพาะเบลใหญ่ส่ำกะละมังพุ่นล่ะกินได้บ่โอ้ยขึ้นไปประกวดแชมป์ชิงแชมป์โลกนี่เบลได้เลยนะคะรางวัลกินเก่งยืนหนึ่งในตำบลหนองบัวลำพู <laughs> นะจ๊ะอุ้ยส่งเข้าระดับจังหวัดนี่โอ้บ่มีไผทัดทานไปเด้อเว้าเรื่องกินในเรื่องใหญ่เด้อค่ะ เครียดมายามใดนี่คนอื่นเขากินข้าวไม่ลงแต่เรานี่ยัดอย่างเดียวยัดมันเข้าไปยัดหาเลยแหละ <laughs> บอกเลยเบลใส่พริกเข้าไปด้วยนะคะปรุงรสแบบจี๊ดจ๊าดมากทุกคนค่ะ มาไปเอาไหมเอาดินใช่ไหม
ไปไปไป
เอาพัดลมหันมา หันไปทางคุณ
อันนาดู
เอาข้าวนี้ไหม
ไม่ อะไร พอแล้ว อะไร เย้ พี่เจอนี่
เอาอะไรเอากุ้ง บรอกโคลี
มันเปิดได้
มีข้าวโพดด้วยนะ อย่าเปิดลูกอย่าเปิด เห็ดด้วย แม่บอกว่าติดไว้ข้าวโพด
ข้าวโพด มีข้าวโพด
มีผักด้วย
อืม
ถ้าเห็ดหนูไม่ชอบหนูตักให้น้องเด้อ
ครับ
ว่างว่างบ่เรียนลูกพ่อ
แต่หนูไม่ชอบผิด
บ่เห็นหนูบ่ชอบหนูก็ตักให้น้อง
แม่ Hello Kitty มันยืนแบบนี้ได้
อ่ะกินกินลูกกินแล้ว แม่ไปเอาแก้ว
ไม่เปิดแล้วเหรอ
แม่เอาแก้วก่อน
อยากกินเห็ด
เออเดี๋ยวพี่ให้
โอเค
จะกินเห็ดก่อน
อืมอร่อย อืม
เออก็
หนูไม่ชอบผักอ่ะ
รอข้าวโพดพี่เอาไว้
โอเค
ของที่ไม่มีผมแล้ว
เออไม่ชอบเอาใส่กระดาษวางไว้
ไม่เอาหน่อย
อย่าวางไว้
มาเอาสีม่วง
อ๋อหนูจะเอาสีม่วง
หนูเจอสีชมพู
อืมกิน กระเทียมหนูไม่ชอบ
หนูไม่จะเจหนูไม่ชอบอ่ะ
อืมเอาอันนี้มันเผ็ด ปลาหมึกใครอยากกินไหม
ไม่ชอบเผ็ด ค่ะอันนี้มันเผ็ด
ไม่ปลาหมึกอ่ะงานไม่ใส่ปลาหมึกให้
เหรอ
อืม
อืมมันเผ็ดไหมอ่ะ
เผ็ดแล้วเนาะเผ็ดมาก ขึ้นบ่ ขึ้นบ่
แม่แต่หนูกินทนกับลูกชิ้นได้กับเผ็ดอะ
หนูซื้อเหรอ
ให้ผัก
แม่ลูกชิ้นกับเผ็ดหนูทนได้
ข้าวโพดข้าวโพด
แม่
อืม
น้ำจิ้มกับลูกชิ้นหนูทนได้
เหรอกินที่ไหน
ไม่รู้เลย
ข้าวโพด
อืม อันนั้นชอบข้าวโพดเหรอคะ
หนูทนได้
กินข้าวด้วย
แต่หนูทนมันได้ แม่ที่หลังแม่ใส่น้ำจิ้มได้ไหม
อืมน้ำจิ้มที่ร้านเราไง มันเผ็ดมากเลยเนาะ
หรอแต่หนูทนได้
น้ำจิ้มไก่หรือเปล่า
ฮะ
น้ำจิ้มไก่
หนูกินได้
อืม
ตั้งแต่ป.1
เหรอ เก่งแท้ กินข้าว
แต่เผ็ดมากๆถ้าเผ็ด10พริกหนูกินไม่ได้เลย
เหรอ
1พริกยังได้
โตกว่านี้หนูก็กินได้
2 พริกได้3ได้
อืม
4ได้
อืม
5ไม่ได้6ไม่ได้7ไม่ได้8ไม่ได้9ไม่ได้
2 เม็ดก็โอเคแล้ว
เออ
อืม5 เม็ดนี่เผ็ดมากเลยนะ
แม่ โอ้โอ้
อืม นี่มาม่าใส่5 เม็ด ที่กินอยู่เลย
แม่
อืม
แม่น้ำจิ้มมันกี่เผ็ด
อืม
มันกี่เผ็ดล่ะ
อืม2 เม็ดเนี่ย
2เม็ด แต่โรงเรียนหนู3เม็ด
เหรอ ทำไหมครับ
โอ้โห3เม็ด
ตุ๊กตาให้กินตุ๊กตาให้กิน
อืมให้ตุ๊กตาด้วย
ให้ตุ๊กตาไม่ให้กินเผ็ด
แม่ แม่
อ่ะ ครับลูก
ได้ไหม
ตุ๊กตามันกินเผ็ดได้
ไม่ได้มันเผ็ด
อืม
เออมันกินได้มันเป็นของปลอม
มันเป็นของปลอมอันนี้มันไม่ ทำนะ
ยำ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  อย่าแย่งกันลูกกินกิน
ตัวเด้
บอบอมึงหนักเลย เดี๋ยวไปนั่ง
โอเค
น้ำมีการบ้านมามึง
อันนามีการบ้านอยู่แต่หนูทำเสร็จแล้ว
ทำไมอันนาไม่ทำอ่ะ น้องมาเล่นอยู่สนามเด็กเล่นเหรอ
อืม ใช่
หนูนั่งอยู่ไหน
ไม่ร้องนั่งเยอะหนูก็เลยไปเล่นสนามเด็กเล่น
หนูทำงานเสร็จแล้ว
มันทำยังไม่เสร็จ น้องทำการบ้านแล้ว
ฟังปอนเรียนไม่เสร็จเหรอ
นะ
ฟังปอน
ทำเสร็จแล้ว แม่ปังปอนอยู่ไม่ได้ห้องอยู่ด้วยกันนะ
ทำไม
อยู่ห้อง2
มันสอบได้เท่าไหร่
18
เท่านั้นเหรอ
หนูได้
ข้อสอบ ข้อสอบกี่ข้อ
ข้อสอบมัน50ข้อ
หนูได้เท่าไหร่
แล้วน้องครูให้เขียนในสมุด
แล้วหนูได้เท่าไหร่
47มั้ง
หรอ ไม่ได้เท่าไหร่หรอ
47
จริงเหรอ โม้
ตอนที่จะสอบเข้าห้องใช่ไหมหนูได้47
จริงๆใช่ไหม
ใช่
จริงเหรอ
พูดจริง
โอเคจริงก็จริง
ต่อ
นะเอาเอา
เราไปเอาข้าว
อืม นั่นนั่น
ไม่เอาไม่
นี่เหรอซ้
ครับครับ
ำนั่นน่ะ
ไม่เหรอครับ
มันชื่ออะไร เดี๋ยวนะ โอ้เอาซ้ำ
เอาข้าวด้วย
ไม่เดี๋ยว วันนี้ฝนตกหนูไปโรงเรียนใช่ไหม มาม่านอน ตั้งแต่หนูไปจนถึงเที่ยง
เหรอ ทำไมแม่ถึงนอน
เหนื่อย
กินดื่มกาแฟสิ
มันไม่สบายด้วย
เหรอ
เจ็บคอ
เจ็บคอแม่ แม่อันนี้สิ ก็ คือให้ฉีด ให้อันนี้ ให้นอนพัก แม่อย่าเล่นโทรศัพท์เยอะ เดี๋ยวมันจะตาบอด
คนที่ตาบอดใช่ไหมลิน
ห้ามเล่นเกินโทรศัพท์ 4 ทุ่ม ครูบอก
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม น่ะ อย่าล้มเด้อ อย่าล้มนะ ไหนเดินอ้อมไปนู่น ไปถึงหาตู้เย็นเราสิ หนูลดพานลงมาอีกหน่อย เอามาไว้เทียบอกอ่ะ พี่อดิน เอาพานมาไว้เทียบอกตรงนี้นี่ เออ เออ ไม่ เอาขึ้นประมาณนี้ อ่าฮะ โอเค หนักไหม หนักไหม ไหนหมุน หมุนมา หมุนตัวมา แล้วคุณครู เวลาไปนั่งหาคุณครูให้ทำยังไง
แม่ดินถ่ายรูปเลย
วางลงแบบนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอเค
แล้วก็ทำอะไรอีก
แล้วก็ไหว้
ไหว้ ไหว้ยังไง
ไหว้อะไรดิน
แบบนี้
ไม่ต้องแบมือ ไม่ใช่
จะคุยแบ
<coughs> แบมือด้วยเหรอ โอเค ไหนยกขึ้นทีเนี้ย ยกพานให้ครู ไม่ใช่สิ มันต้องเอาคุกเข่าลงสิ เอาเข่าลง เออ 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 เอาคานเข้าไปใช่ไหม แล้วก็เอาให้ครู สมมุติว่าอันนาไปเป็นครู อันนาไปเป็นครู อันนาไปเป็นครู พอ อันนาไปเป็นครูสิ <laughs> โอเค เก่งมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถือไปใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวแม่จะปักดอกไม้ใส่ตรงนี้ด้วย
ปักตรงไหน
ปักข้างบนเนี่ย แล้วหนูพอไหว้เสร็จใช่ไหม หนูก็เอาลูกอมมาไปแบ่งเพื่อนในห้องด้วย คนละอันสองอัน เออ นี่มันกินได้นะลูกอมน่ะ ขนมก็กินได้ ให้คุณครูเป็นคนแบ่ง เดี๋ยวแม่จะบอกคุณครูไว้
โอเค
โอเค โอเคไหม เดี๋ยวเอาไปตั้งไว้บนโต๊ะเบนเทนไป
โอเค
พรุ่งนี้จะได้เอาไป ของนาพวงมาลัยครับ
พวงมาลัย
แม่ซื้อมาแล้ว
แม่หนูต้องมีกรวยดอกไม้อ่ะ
นี่เด้ หนูเอาพานนี่เด้ เออ กรวยดอกไม้ได้เฮ็ด แม่เฮ็ดให้มื้ออื่น มื้ออื่นเช้าทำไม่ยากหรอกกรวย
โอเค
ชุลมุนวุ่นวายมากทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปนอนเราก็ซ้อมกันไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ เพื่อพี่อดินไปลงสนามจริงจะได้ไม่สะดุดขาตัวเองนะคะ <laughs> พรุ่งนี้พี่อดินก็จะไปถือพานแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้บายบาย สวัสดีค่ะ